สวัสดีครับวันนี้ก็พบผมครับกาหวังเก๋าเกมกันเช่นเคยนะครับผมพบกันในค่ำคืนวันศุกร์ที่ 13 มิถุนายนนะครับผมก็ต้องบอกว่าวันนี้ครับคัดฟุตบอลมาให้ 5 คู่ด้วยกันนะครับผมน่าสนใจทุกคู่แน่นอนครับทีเด็ดทีเน้นทุกคู่แน่ๆนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมถ้าใครนะครับที่สนใจเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับอาหวังนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าไปที่คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับลองเปิดใจก็ไปดูครับไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับและก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับผมในกลุ่มของเราครับอินฟูนับร้อยรอใช้พวกพี่อยู่แล้วครับผมมีทั้งบอลเน้นบอลเต็งรับประกันมันตายด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปลุยกันในคู่แรกกันเลยดีกว่าครับผมอยู่กันที่ศึกของพรีเมียร์ดิวิชั่นนะครับผมเป็นศึกของไอร์แลนด์ครับผมเป็นการพบกันระหว่างเชลเบิร์นครับผมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแชมร็อกครับไปดูกันที่5นัดหลังสุดเลยดีกว่านะครับผมเจ้าบ้านอย่างเชลเบิร์นครับผม5นัดหลังสุดชนะไป2แพ้1เสมอ2ครับส่วนทางด้านของแชมร็อกครับผมต้องบอกว่า5นัดหลังสุดนี่สวยหรูซะเหลือเกินครับผมไม่เจอกับแพ้เลยนะครับผมชนะไป4เสมอ1ครับ นัดล่าสุดของทั้งสองทีมครับทางด้านเชลเบิร์นครับผมเสมอมา1-1ครับส่วนทางด้านของแชมร็อกครับผมเสมอมา0-0นะครับผม ไปดูกันที่ตารางคะแนนคู่นี้นะครับผมเจ้าบ้านอย่างเชลเบิร์นครับวันนี้แข่งขันไปแล้ว19นัดครับผมมี27คะแนนเป็นระดับ5ของตารางนะครับผม ชนะ6ครับเสมอ9แพ้4ได้22เสีย20ครับส่วนทางด้านของแชมร็อกนะครับผมแข่งขันไปแล้ว19นัดเช่นกันนะครับผมมี36คะแนนเป็นระดับ1ของตารางครับชนะไป10ครับผมเสมอ6แพ้3ได้33เสีย16นะครับผม ไปดูในเรื่องความพร้อมเลยดีกว่านะครับผมเจ้าบ้านครับวันนี้เชลเบิร์นครับในเรื่องความพร้อมมีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่แค่2ตัวเท่านั้นนะครับสำหรับในนัดนี้ส่วนด้านแชมร็อกครับมีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่ตัวเดียวนะครับ ไปดูที่ head to head เลยดีกว่านะครับผม5นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมนะครับผมต้องบอกว่าคู่นี้ครับก็เป็นทางเจ้าบ้านอย่างเชลเบิร์นนะครับผมเก็บชัยไปได้1นัดด้วยกันส่วนด้านแชมร็อกครับก็เก็บชัยไปได้1นัดเช่นกันครับและอีก3นัดครับเสมอกันไปหมดเลยนะครับผมนัดล่าสุดที่พบกันครับก็เสมอกันไป2-2ครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเจ้าทีมอย่างเชลบอลครับผมผลงานในบ้านช่วงหลังครับย่ำแย่ครับ5เกมหลังสุดคว้าชัยไปได้เพียงแค่2เกมเท่านั้นนะครับผมแมตช์นี้ครับเตรียมรับมือกับแชมร็อกครับทีมจากฝูงของตารางที่ผลงานนอกบ้านยอดเยี่ยมไม่แพ้มา6นัดติดต่อกันแล้วครับเลยราคาวันนี้ครับผมเปิดออกมาให้ทีมเยือนเป็นฝ่ายบุกมาต่อปปครับแนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อดีที่สุดแล้วครับผมมองว่าแชมร็อกครับทีมเบอร์1ของตารางพวกเขากำลังทำผลงานได้ดีมากๆครับมีความสม่ำเสมอสุดๆระบบทีมก็แน่นเกมรุกก็เฉียบคมครับแถมสถิติการเจอกันครั้งล่าสุดครับเป็นร่างของแชมร็อกครับที่คว้าชัยมาได้ดังนั้นมองว่าพวกเขาบุกมาเชือดเชลบอลได้อย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้ครับฟันธงเลยครับผมแชมร็อกครับมาแน่นอนครับ ครับผมก็ไปดูกันในคู่ต่อไปยังอยู่กันที่ศึกของไอร์แลนด์ครับเป็นศึกพรีเมียร์ลีกดิวิชั่นนะครับผมเป็นการพบกันระหว่างเซนต์แพทริกครับผมเปิดบ้านต้อนรับการไปเยือนของด็อกเฮด้านะครับผมไปดูกันที่5นัดหลังสุดเลยดีกว่าครับผมเซนต์แพทริกครับ5นัดหลังสุดชนะไป2แพ้2เสมอ1ครับส่วนหน้าของด็อกเฮด้านะครับผม5นัดหลังสุดชนะไป1แพ้1เสมอ3ครับนัดล่าสุดของทั้งสองทีมครับทางด้านเจ้าบ้านอย่างเซนต์แพทริกครับผมชนะมา1-0ครับส่วนทางด้านของด็อกเฮด้าครับผม เสมอมา2-2นะครับผม ไปดูกันที่ตารางคะแนนของคู่นี้กันบ้างดีกว่านะครับผมเจ้าบ้านอย่างเซนต์แพทริกวันนี้ครับแข่งขันไปแล้ว19 นัดนะครับผมมี 29 คะแนนเป็นอันดับ 4 ของตารางครับผมชนะไป 8 นะครับผมเสมอ 5 แพ้ 6 ได้ 26 เสีย 22 ครับส่วนด้านของด็อกเฮด้านะครับผมแข่งขันไปแล้ว19 นัดเช่นกันครับมี 30 คะแนนเป็นอันดับ 2 ของตารางครับชนะไป 7 เสมอ 9 แพ้ 3 ได้ 25 เสีย 19 นะครับผม ไปดูในเรื่องของความพร้อมคู่นี้นะครับผมเจ้าบ้านอย่างเซนต์แพทริกครับวันนี้มีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่ตัวเดียวเท่านั้นครับส่วนทางด้านของด็อกเฮด้านะครับผมมีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่2ตัวด้วยกันครับและก็มีตัวติดทดแบนเพิ่มมาอีก1ตัวนะครับสำหรับทางด้านด็อกเฮด้ายูไนเต็ดนะครับผม ไปดูที่ head to head คู่นี้เลยดีกว่านะครับผม5นัดหลังสุดที่เจอกันมาครับต้องบอกว่าเป็นทางด้านของเซนต์แพทริกนะครับผมที่เก็บชัยไปได้2นัดด้วยกันครับและอีก3นัดนะครับผมต้องบอกว่าเสมอกันมาหมดเลยครับนัดล่าสุดที่พบกันครับก็เสมอกันไป0-0นะครับผม ครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องบอกเลยครับว่าเจ้าทีมอย่างเซนต์แพทริกนะครับผมพวกเขาไม่แพ้ในบ้านมา9นัดติดต่อกันแล้วครับขณะที่ฝั่งทีมเยือนอย่างด็อกเฮด้าครับผมผลงานนอกบ้านย่ำแย่ไม่ชนะมา5นัดรวดแล้วนะครับผม rate ราคาวันนี้ครับเปิดออกมาให้เจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่ออยู่ครึ่งลูกครับแนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อดีที่สุดแล้วครับผมมองว่าแมตช์นี้ครับเซนต์แพทริกครับผมได้เปรียบที่ได้ในบ้านและผลงานในบ้านของพวกเขาครับก็แข็งแกร่งเอามากๆครับแถมสถิติการเจอกันนะครับผมของบ้านของเซนต์แพทริก2ครั้งล่าสุดครับก็เป็นฝ่ายของเซนครับที่เอาชนะไปได้ทั้ง2นัดครับฉะนั้นเกมวันนี้ครับขอแนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อเจ้าบ้านดีที่สุดแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้ฟันธงเลยครับเซนต์แพทริกครับผมมาแน่นอนครับ ครับผมก็ไปดูกันในคู่ต่อไปยังอยู่กันที่ศึกของไอร์แลนด์เช่นเคยครับเป็นศึกพรีเมียร์ดิวิชั่นนะครับผมเป็นการพบกันระหว่างเมืองคอสครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโบฮีเมนนะครับผมไปดูกันที่5นัดหลังสุดเลยนะครับผมเจ้าบ้านอย่างคอสครับผม5นัดหลังสุดไม่เจอกับชัยชนะเลยครับแพ้ไป4เสมอ1ครับส่วนทางด้านของโบฮีเมนนะครับผมต้องบอกว่า5นัดหลังสุดชนะไป4แพ้1นะครับนัดล่าสุดของทั้งสองทีมทางด้านเมืองคอสครับผมเสมอมา1-1ครับส่วนทางด้านของโบฮีเมนครับผม เสมอชนะมา1-0นะครับผม ไปดูกันที่ตารางคะแนนคู่นี้นะครับเจ้าบ้านอย่างเมืองคอสครับวันนี้แข่งขันไปแล้วครับ18นัดด้วยกันนะครับผมมีอยู่13คะแนนเป็นอันดับ9ของตารางนะครับผมชนะไป2เสมอ7แพ้9ได้21เสีย31นะครับส่วนทางด้านของโบฮีเมนส์นะครับผมแข่งขันไปแล้ว18นัดเช่นกันนะครับมีอยู่30คะแนนเป็นอันดับ3ของตารางครับผมชนะไป10นะเสมอไม่มีนะครับผมแพ้ไป8ได้21เสีย19นะครับผม ไปดูในเรื่องความพร้อมวันนี้ครับเจ้าบ้านในเมืองคอสครับมีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่2ตัวด้วยกันส่วนทางด้านของโบฮีเมนส์นะครับผมก็มีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่2ตัวด้วยกันนะครับสำหรับในนัดนี้ ไปดูที่ head to head ของคู่นี้กันเลยดีกว่านะครับผมเจ้าบ้านครับอย่างทางด้านเมืองคอสครับวันนี้5นัดหลังสุดที่เจอกันมานะครับผมต้องบอกว่าเมืองคอสครับเก็บชัยไปได้2นัดด้วยกันนะครับผมส่วนทางด้านของโบฮีเมนส์นะครับผม เก็บชัยไปได้3นัดด้วยกันนะครับผมนัดล่าสุดที่พบกันเป็นทางด้านของโบฮีเมนครับผมเอาชนะไปได้1-0ครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมต้องบอกว่าคู่นี้บอกเลยว่าทีมเยือนอย่างโบฮีแมนครับน่าจะบุกมาซิล3แต้มกลับออกไปอย่างไม่มีปัญหาแน่นอนครับเพราะว่าพวกเขามากับผลงานชนะ 7 จาก 9 เกมท้ายในลีกครับแพ้ไป 2 แล้วก็ยิงรวมๆแล้วก็ประมาณ 12 ประตูเลยทีเดียวครับเรียกว่าเดินหน้าลุยไม่คุยให้เสียเวลาครับสอดคล้องกับเจ้าบ้านอย่างครอสครับผมที่ตลอด 7 เกมท้ายในลีกครับชนะไม่มีเลยนะครับเสมอไป 3 แพ้ไป 4 แล้วก็โดนถลุงแนวรับรวมๆแล้วก็ประมาณ 13 ตุงครับนอกจากนี้ครับการเผชิญหน้า กันล่าสุดก็ถูกทางด้าน โบฮีเมนนะครับผมซัดไป 1-0 ครับฉะนั้นไม่แปลกเลยที่สื่อนอกหลายสื่อครับ จะเทใจไปทางโบฮีเมนนะครับผมสำหรับวันนี้ครับฟันธงไปเลยครับผมว่าโบฮีเมนมาแน่นอนครับ ครับผมก็ไปดูกันในคู่ต่อไปยังอยู่ที่ศึกไอร์แลนด์เช่นเคยครับเป็นศึกของพรีเมียร์ดิวิชั่นนะครับผมเป็นการพบกันระหว่างเดอรี่ซิตี้ครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของกังเวยูไนเต็ดนะครับผมไปดูกันที่5นัดหลังสุดครับเจ้าบ้านอย่างเดอรี่นะครับผมแข่งขันไป5นัดนะครับผมก็ชนะไป2แพ้2เสมอ1ครับส่วนทางด้านของกังเวยูไนเต็ดนี่ครับผม5นัดหลังสุดที่เจอกันมา5นัดหลังสุดที่เตะมานะครับผมก็ต้องบอกว่ากังเวครับชนะไป1แพ้3เสมอ1ครับนัดล่าสุดของทั้ง2ทีมครับทางด้านของเดอรี่ครับนัดล่าสุดได้แพ้มา 1-0 ครับส่วนทางด้านของกังเวครับผมนัดล่าสุดเสมอมา 0-0 นะครับ ไปดูที่ตารางคะแนนคู่นี้นะครับเจ้าบ้านอย่างเดอรี่ซิตี้นะครับผมแข่งขันไปแล้ว18 นัดครับมี 27 คะแนนเป็นอันดับ 6 ของตารางครับผมชนะ 8 เสมอ 3 แพ้ 7 ได้ 22 เสีย 21 ครับส่วนทางด้านของกังวานยูไนเต็ดนะครับผมแข่งขันไปแล้ว18 นัดเช่นกันครับมี 24 คะแนนเป็นอันดับ 7 ของตารางครับผมชนะ 6 เสมอ 6 แพ้ 6 ได้ 21 เสีย 21 นะครับผม ไปดูในเรื่องความพร้อมวันนี้ครับเดอรี่ซิตี้นะครับผมมีตัวติดโทษแบนอยู่1ตัวด้วยกันครับส่วนทางด้านของกังเวนมีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่แค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับสำหรับในนัดนี้ครับ Head to Head คู่นี้นะครับผมฮานังซูที่เจอกันมาครับต้องบอกว่าเป็นทางเจ้าบ้านอย่างดอรี่ซิตี้นะครับผมเก็บชัยไปได้2นัดด้วยกันครับส่วนทางด้านของกังเวนยูไนเต็ดนะครับผมเก็บชัยไปได้1นัดครับและ2นัดครับเสมอกันไปครับนัดล่าสุดที่พบกันครับเป็นทางด้านของดอรี่ซิตี้นะครับผมเก็บชัยไปได้3-2ครับ ครับผมสำหรับวันนี้ครับงานนี้ครับต้องบอกว่าไม่แคล้วครับเสร็จเจ้าถิ่นอย่างเดอรี่ซิตี้ครับกินนิ่มตามคาดนะครับผมแม้ว่าล่าสุดจะบุกพ่ายให้กับโบฮิเมนส์มา 0-1 นะครับผมและก็แพ้รวดมา 2 เกมท้ายในลีกครับแต่ก่อนหน้านั้นพวกเขาคว้าชัยไปถึง 5 จาก 7 เกมเลยทีเดียวครับเสมอไป 1 แพ้ 1 ซึ่งแมตช์นี้ครับกับการลงเตะในรังเหย้าตัวเองครับเชื่อว่าปิดจ็อบ 3 คะแนนไม่มีปัญหาครับว่าที่ทีมเยือนอย่างกันเวยูไนเต็ดนะครับผมมาพร้อมกับผลงาน 5 เกม จากแพ้มา 5 เกมจาก 9 เกมท้ายในลีกนะครับผมชนะไป 2 เสมอ 2 ครับแล้วก็โดนถลุงแนวรับรวมๆแล้วก็ประมาณ 13 ตุงครับโดยศักยภาพ การพบการหนล่าสุดครับก็คู่แข่งครับผมก็บุกเอาชนะไปได้3-2ครับฉะนั้นงานนี้มีแววย้ำแค้นสูงมากครับแนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อดีที่สุดแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้ครับขอเชียร์ไปที่ดอรี่ซิตี้เลยนะครับผมบอกเลยครับว่ามาแน่นอนครับ ครับผมก็ลุยกันมาถึงคู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้แล้วครับอยู่กันที่ลีกบราซิลครับเป็นศึกซีรีส์บีครับผมเป็นการพบกันระหว่างเปซันดูครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโบตาโฟโก SP นะครับผมไปดูกันที่5นัดหลังสุดครับเจ้าบ้านอย่างเปซานดูนะครับผม5นัดหลังสุดไม่ชนะใครเลยนะครับผมแพ้ไป4เสมอ1ครับส่วนทางด้านของโบตาโฟโกนะครับ5นัดหลังสุดชนะไป1แพ้2เสมอ2ครับนัดล่าสุดของ2ทีมก็ทางด้านเปซันดูครับได้แพ้มา1-0ครับส่วนทางด้านโบตาโฟโกนะครับผมนัดล่าสุดเสมอมา0-0นะครับ ไปดูกันที่ตารางคะแนนของคู่นี้กันบ้างดีกว่านะครับผมเจ้าบ้านอย่างเปซันดูครับวันนี้แข่งขันไปแล้ว11นัดด้วยกันนะครับผมมีอยู่4คะแนนเป็นอันดับที่20ของตารางต้องบอกว่าอยู่บ๊วยเลยนะครับผมตอนนี้เปซันดูไม่ชนะใครเลยนะครับผมเสมอไป4แพ้7ได้5เสีย14ครับส่วนทางด้านโบตาโฟโกนะครับผมตอนนี้แข่งขันไปแล้ว11นัดเช่นกันครับมีอยู่10คะแนนเป็นอันดับ17ของตารางนะครับผมชนะไป2เสมอ4แพ้5ได้10เสีย16นะครับผมก็ต้องบอกว่าทางด้านเจ้าบ้านนะครับผมก็มีฟอร์มที่ห่วยมากๆนะครับสำหรับในเวลานี้ ไปดูกันที่ 11 ผู้เล่นตัวจริงคาดว่าจะได้ลงในนัดนี้กันเลยดีกว่านะครับผม ทางด้านเจ้าบ้านอย่างเปซานดูนะครับผมหน้าเป้าวันนี้ใช้เป็นทางด้านของมาชิลิโนนะครับผมส่วนทางด้านริมเส้นฝั่งขวาครับรอนซี่ครับริมเส้นฝั่งซ้ายครับเบนิติสนะครับผม ส่วนด้านของโบตาโฟโกนะครับผม 11 ผู้เล่นตัวจริงครับว่าจะได้ลงในนัดนี้นะครับหน้าเป้าที่ใช้เป็นทางด้านของเลจิสนะครับผมแล้วก็ริมเส้นฝั่งขวาครับมาเซียลครับริมเส้นฝั่งซ้ายอับดุรันนะครับผม ไปดูที่ head to head คู่นี้นะครับผมต้องบอกว่าคู่นี้ครับเคยเจอกันมาแค่3นัดเท่านั้นนะครับผมก็เป็นทางด้านเปซันดูครับเก็บชัยไปได้1นัดและอีก2นัดครับเสมอกันมาหมดเลยนะครับผมนัดล่าสุดที่พบกันครับก็เสมอกันไป1-1นะครับผม ครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเจ้าบ้านครับเปซันดูครับก็ต้องบอกว่าเละเทะเหลือเกินครับผมก็แข่งไป11นัดแล้วนะครับผมก็ไม่เจอกับชัยชนะเลยนะครับผมเสมอไป4แพ้ไป7นะครับส่วนทางด้านโบตาโฟโกครับนัดล่าสุดที่เตะมาต้องบอกว่ายังมีพอมีฟอร์มไม่เห็นนะครับผมก็3นัดล่าสุดเสมอไป2ชนะ1นะครับผมก็ยังพอได้รุ้นได้เชียร์แน่นอนครับสำหรับวันนี้ก็เห็นได้ชัดอยู่แล้วสำหรับสภาพทีมนะครับผมก็ขอฟันธงและเชียร์ไปที่โบตาโฟโกเลยแล้วกันนะครับผมบอกเลยครับว่ามาแน่นอนครับ ครับผมสำหรับวันนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับฟุตบอล5คู่ที่อาหวังคัดมาให้ครับต้องบอกว่าทีเด็ดทีเน้นทุกคู่แน่นอนครับผมสำหรับวันนี้ครับก็จะมาสรุปแนวทางให้เลยแล้วกันนะครับผมคู่ที่1ครับแชมร็อกครับคู่ที่2เซนต์แพทริกครับคู่ที่3โบอินเมนนะครับผมคู่ที่4ดอรี่ซิตี้ครับคู่ที่5โบตาโฟโกนะครับผมสำหรับ5คู่วันนี้ครับเด็ดแน่นอนนะครับผมสำหรับใครนะครับผมที่สนใจเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับอาหวังนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับผมในกลุ่มของเราครับอินฟูนับร้อยรอรับใช้พวกพี่อยู่แล้ว มีทั้งบอลเน้นบอลเต็งรับประกันมันตายให้ด้วยนะครับผมสำหรับใครที่สนใจครับลองเปิดใจเข้าไปดูครับไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ครับก็ไม่ขออะไรมากครับผมฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กันมาด้วยนะครับผมสำหรับพรุ่งนี้ก็เจอกันใหม่เวลาเดิมนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ